ลูกแมวน้อยสองตัวคอยติดตามคนเดินถนนทุกวัน และพยายามเรียกร้องความสนใจ แต่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าหันมองกลัวถูกแมวน้อยติดตาม ทุกครั้งที่มีคนหยุดเดินลูกแมวทั้งสองจะโผล่เข้ากอดขาเหมือนร้องว่าช่วยด้วย ทำไมลูกแมวฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกันถึงพยายามขนาดนี้ ความจริงคือแม่ของพวกมันขาหลังได้รับบาดเจ็บสาหัส เคลื่อนไหวลำบากจนหาอาหารเองไม่ได้ เพื่อช่วยแม่ลูกแมวจึงวิ่งตามผู้คนทุกวันหวังให้มนุษย์ใจดีสังเกตเห็นและช่วยรักษาแม่ แต่เพราะสื่อสารด้วยคำพูดไม่ได้ความพยายามของพวกมันจึงมักสูญเปล่า จนวันหนึ่งชายหนุ่มใจดีหยุดเดินลูกแมวรีบฉวยโอกาสวิ่งตามไม่ยอมปล่อย เมื่อรู้ปัญหาชายคนนั้นก็ตัดสินใจช่วยเหลือ เขาพยายามเข้าใกล้แม่แมว แต่แม่แมวที่บาดเจ็บมานานขาดความไว้วางใจมนุษย์ หลบซ่อนในมุมมืดไม่ยอมให้จับหลังใช้เวลาสร้างความเชื่อมั่น เขาจับตัวแม่แมวได้สำเร็จ ตอนนั้นแผลที่ขาหลังของแม่แมวรุนแรงถึงขั้นเสี่ยงชีวิต ขณะส่งต่อศูนย์ช่วยเหลือเขาพบลูกแมวจรจัดอีกสองตัวที่ออกมาหาอาหาร หลังนั้นเขาได้รับอุปการะลูกแมวทั้งหมด ในที่สุดลูกแมวทั้งสี่ตัวก็ได้รับการช่วยเหลือ ตรวจร่างกายพบว่าสุขภาพดี แต่แม่แมวอาการน่ากังวล ขาหลังต้องตัดทิ้งโชคดีที่การผ่าตัดสำเร็จ แต่แม่แมวซึมเศร้าหลังผ่าตัดเพราะคิดถึงลูก ส่วนลูกแมวก็รอคอยแม่กลับมาหาอย่างกระวนกระวาย เนื่องจากแม่แมวต้องกักตัวฟื้นฟูหลังผ่าตัดพวกมันยังพบกันไม่ได้ในตอนนี้ หวังว่าลูกแมวผู้วิ่งวุ่นช่วยแม่จะได้พบแม่ในไม่ช้าเพื่อกลับมาเป็นครอบครัวแมวที่สมบูรณ์